สวัสดีสวัสดีด้วยครับผมนะ ต้องขอขอบคุณคนที่ติดตามผมประมาณ 3-4 คนด้วยนะครับนะ ก็ไม่รู้ว่า ใครที่ไหนนะครับนะ มากล้าติดตามช่องกากๆอย่างเงี้ย พูดไปก็เหมือนด่าช่องตัวเองเลย โอเค คือด้วยความที่มันมีคนติดตามช่องผมแล้วเนี่ย ผมเนี่ยจะทำเกมใหม่ด้วยนะครับนะ ก็คือ Stick War Legacy ซึ่ง มันก็น่าเบื่อเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นโหมดคลาสสิกแคมเปญให้ดูนะครับผมนะ เริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับผมนะ จริงๆคือผมมีตันเลยนะครับผมนะตรงเนี้ย แต่ว่า ลบไปนะ คือลบไปคือเล่นไม่ผ่านสักทีผมไม่รู้จะลบไปทำไม เอ๊ะเล่นผ่านสักทีก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับผมนะ มา คือคิดว่าผมจะ เหมือนกับผู้เล่นมือใหม่คนอื่นงั้นเหรอ ไม่ ผมจะไม่เลือกปกติ ผมจะเลือกยาก ยากมากเหรอ เปล่า ยากมากปกติ เอ๊ะ ยากมากปกติ เปล่า ยากปกตินั่นแหละ สับสน ผมจะอธิบายในเรื่องให้ฟังด้วยนะครับผมนะ
In a world
ในโลกที่เรียกว่าอินดามอทรา
you are surrounded by
คุณถูกล้อมด้วยประเทศต่างๆที่แบ่งแยกเชื้อชาติ ประเทศเหล่านั้นอุทิศให้เทคโนโลยีของตน
and struggle.
และพยายามทำให้ได้มีอำนาจเหนือกว่า แต่ละประเทศได้พัฒนา
Developed its own
วิธีการเฉพาะของตนเอง
war.
ในการสู้รบ พวกเขาภูมิใจในอาวุธที่พวกเขาสร้างขึ้น จนมีความหลงใหล
To the point
ขึ้นสู่บูชาอาวุธเหล่านั้น
turning weapons.
และเปลี่ยนอาวุธให้กลายเป็นศาสนา
Each believed
ต่างฝ่ายต่างเชื่อว่าวิถีชีวิตของตน
the only
เป็นเพียงทางเดียว และอุทิศให้ตนกับการสอน แนวทางของตนกับประเทศอื่นๆ ผ่านสิ่งที่ผู้นำของพวกเขาอ้างว่า เป็นการแทรกแซงอันศักดิ์สิทธิ์ หรือที่คุณรู้จักเป็นสงคราม
The others are
อีกชื่ออื่นๆเรียกว่า อาชิดอน
the way of the
วิธีทางแห่งธนู
sword,
โซดวาด วิธีทางแห่งดาบ
magi,
เมจิคิว
the way of
วิธีทางแห่งนักเวท
and
และสเปียตัน
the way
วิธีทางแห่งหอก
spear. You
คุณคือผู้นำของประเทศที่มีชื่อว่า
Ordor.
Your way is of peace and
วิถีชีวิตของ คุณ คือความสงบและความรู้
Your do not worship their weapons as gods.
ประชาชนของคุณ ไม่บูชาอาวุธ เป็นพระเจ้า
This makes you a mark for
เป้าหมายของคุณคือแทรกซึม
infiltration by the surrounding nations.
จากประเทศรอบข้าง
Your only chance to defend is to attack
โอกาสเดียวในการป้องกันของคุณ คือการโจมตีก่อน
first and obtain the technology
และรับเทคโนโลยี
from each nation along the way.
จากแต่ละประเทศในระหว่างนั้น อย่างมันนะเนื้อเรื่อง ขอลดเสียงนะ ต้องขอโทษด้วยที่ผมลดเสียง เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ผมจะ ไม่สามารถที่จะได้ยินเสียงผมแบบ แม่นยำได้ไง คือจริงๆแล้วอาณาจักรของเราอ่ะมีชื่อว่าอาณาจักรออเดอร์ ถ้าผมอ่านผิดเมื่อกี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็ค่อนข้างที่จะ มันแบบมันให้อ่านหรือแบบไม่ได้รวดมันให้มันคือ เรียกว่าไง เวลาระยะเวลาการให้อ่านนะคือมันน้อยไง แล้ว ผมสงสัยอย่างนึงไอ้ตรงอาณาจักรแบบ คุณคือผู้นำของอาณาจักรที่มีชื่อว่า คือในภาษาอังกฤษอ่ะ มันจะมีคำพูดอยู่ว่า order เนาะของเราคือไม่มีคืออะไรครับ นะคำว่าข้ามเห็นไหมผมจะไม่ข้ามนะครับผมนะ แล้วก็ skin ถ้าคุณเห็นว่าผมมีพวก skin แปลกๆก็ไม่ต้องแปลกใจไปเพราะผมเล่นไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับนะ แตะที่ miner เพื่อควบคุมเขาคือผมจะเล่นตั้งแต่ต้นนะครับผมนะไม่มีการข้ามเลยทั้งนั้น มา แล้วก็กดดาวออก กดสร้างหน่วยรบนะครับผมนะหน่วยรบนี้จะเรียกว่า clubman นะครับผมนะ คือถ้าผมมี skin แปลกๆก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับผมนะ miner ของผมอ่ะคือคนขุดแร่นั่นแหละมันจะเรียกว่า miner ทั้งเกมเลยนะครับผมนะ มันจะมีความสามารถในการตีนะครับผมมันตีได้นะ มันตีได้ มันตีแล้วจะติดไฟนะครับผมนะ แล้วก็สะท้อน damage จอตี clubman นะครับผมนะ clubman ของผมอ่ะ มันใช้ skin แวมไพร์อยู่ซึ่งความสามารถมันคือดูดเลือดนะครับผมนะ ขี้โกงมาก <laughs> ดูดเลือด แต่มันก็ดูดเลือดไม่มากหรอกนะ clubman เราตายแล้วหนึ่ง clubman เราตายแล้วสอง มันก็สอนให้เราสร้างหน่วยรบนะครับผมนะ นะครับผมนะ คือใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปโหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับนะ เกมชื่อว่า Stick War Legacy นะครับผมนะ หรือแปลไทยนะครับผมนะ Stick War มรดก ผมก็เรียกว่า Stick War Legacy แล้วกันเพราะ Stick War มรดกมันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ นะ คือถ้าหากว่าเลือดบ้านของศัตรูไม่ก็ฝั่งของเราเนี่ยเหลือครึ่งนึงเนี่ยเห็นไหม ประมาณครึ่งนึงนะ หรืออาจจะมากหรือน้อยกว่านั้นก็ได้ มันจะศัตรูเนี่ยจะทำการเรียกกำลังเสริมของเราก็มีนะครับกำลังเสริมอะแต่ว่า มันค่อนข้างที่จะกากกว่าของศัตรูนะครับนะ มันมีหลายโหมดอยู่นะมีทั้งโหมดซอมบี้โหมดภารกิจที่มันจะมาทุกสัปดาห์นะครับผมนะแล้วก็มีทั้งโหมดการแข่งขันด้วยนะครับผมนะก็ ชนะชิวๆนะมันจะเล่นให้ดูอีกด่านหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะ ไปเลย ว้าว ภาพนี่มัน ช่างสวยงามเหลือเกินโอ้ยกูแย่ ไปเล่นเอ้ยนี่ไงผมปลดล็อกแล้วนะครับนะคือ นักธนูครับผมกับ นักธนูประจำฐานหรือว่า Castle Archidon นะครับผมนะผมจะเรียกชื่อภาษาอังกฤษของไอ้พวกนี้ทั้งเกมเลยนะครับผมนะเพราะผมชินแล้ว คือถ้าเราชนะมาเนี่ยเราจะได้แต้มอัปเกรดมา2อันเนาะ มา <coughs> จริงๆคือบ้านตอนแรกอะบ้านมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ ตอนแรกอะบ้านมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมตอนแรกอะบ้านมันจะเป็นอย่างนี้แต่เพราะว่าผมรวยผมเลยซื้อมานะครับนะ ก็ คือผมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับผมนะคือไอ้บ้านรูปพวกเนี้ยเห็นไหมว่ามันจะมีพวกรูปร่างที่แตกต่างกันไป นักดาบเพิ่มนักดาบ คือถ้านักดาบมันจะเพิ่ม buff นักดาบนักธนูเพิ่ม buff นักธนูหรือว่าไอ้พวกนี้ก็เพิ่ม buff ของพวกตัวมันเองหมดเลยนะครับผมนะ ส่วนผมจะอธิบายสีต่างๆนะครับว่ามันช่วยอะไรบ้างนะครับผมนะ อันนี้จะบวกเลือดบ้าน บวกเลือดบ้าน 25% นะครับผมนะ สีเทาบวกเลือดบ้าน 25% สีแดงนะครับนะ จะ ถ้าหากว่ามีศัตรูเข้ามาใกล้เนี่ยจะเป็นการเผาไหม้ศัตรูนะครับผมนะ สีแดงหัวอยู่สีทองที่ผมใช้อยู่นะครับผมนะจะทำการบวกเงินนะครับผมนะต่อวินาทียิ่งเราอัพมงกุฎมากก็ยิ่งบวกเงินมากเท่านั้นนะครับผมนะ โกงมากเลยใช่ไหมล่ะ ส่วนสีฟ้านะครับผมถ้าหากว่ามีใครเข้ามาเนี่ยในบริเวณ ระยะทางของสีฟ้านะครับผมนะเป็นศัตรูด้วยนะมันจะเป็นการสโลว์นะครับผมนะก็ ขี้โกงในระดับหนึ่งนะครับผมนะ ถามว่าอะไรโกงสุดคุณก็คิดดูแล้วกันนะครับผมนะว่าไหนโกงสุด เพราะว่าผมพอเขาพูดนะครับผมที่ผมจะได้ให้ดูอีกด่านหนึ่งนี่มันก็8 นาทีแล้วนะครับผมนะผมจะ ยังไม่ อธิบายยังไม่เสร็จเลย ส่วนพวกที่มันแบบเป็นรูปทรงแปลกๆที่มันไม่มีในหน่วยรบของเราใช่ไหม อ่ะมา อันแรกก็คือ ไอ้นี่นะครับผมนะ เรียกว่า <coughs> คือจริงๆมันคือรูปปั้นของเพิร์ธแลนด์นะครับผมนะแต่ว่ามันจะบวก miner ได้ไง <laughs> ต่อไปนี้ครับผม อันนี้คือมันไม่ได้ใช่ มันก็ไม่แน่นอนนะว่ามันจะไม่มีในหน่วยรบของเรา มันเรียกว่าเป็นไอเทมพิเศษมากกว่านะครับผมนะ จะบวก merit นะ buff merit นะ แล้วก็บวกอันนี้ไม่เกี่ยวสีทองมันบวกเงินอยู่แล้ว มานะครับผมนะ แล้วก็ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้นะครับผมนะ อันนี้มันเป็นการ buff พวก Golden Spearton แล้วก็คิชชูนะครับผมนะ คิชชูบ้าบออะไรล่ะ คิชชูไม่ใช่คิชชู Golden อาชิดอนธรรมดาเฉยๆ ต่อไปนะครับผมนะ อันนี้นะครับผมนะ บวกพวกซอมบี้นะครับผม buff พวกซอมบี้นะ แล้วก็อันนี้ ไอ้นี่คือมันราคา3,000นะครับผม แต่ว่ามันก็เป็นพวกจำพวกเดียวกับไอ้พวกนี้นะ เห็นว่ารูปทรงมันเหมือนกันใช่ไหมอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่ดีกว่าพวกนี้นะ นิดนึงนะครับผมนะ ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด dislike ให้ด้วยนะครับผมนะไปละบ๊ายบาย